สวัสดีครับทุกท่านคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูการปลูกเห็ดฟางนะครับผมท่านใดที่มีวัสดุเหลือใช้อย่างเช่นฟางเก่านะครับผมดูคลิปนี้จบสามารถที่จะไปทำตามได้เลยนะครับ เพราะว่าเห็ดฟางค่อนข้างที่จะปลูกง่ายนะครับประมาณ สิบวันนะครับผมก็เป็นดอกแบบนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดในคลิป ยาวๆกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อันดับแรกนะครับผมเราต้องคัดเลือกที่เป็นเชื้อเห็ดฟางมาก่อนนะครับผมแล้วก็รอให้ใยเขาเดินให้เต็มถุงแบบนี้นะครับผมเขาจะมีลักษณะเป็นใยคล้ายๆใยแมงมุมนะครับผมเกาะตามผนังถุงแบบนี้นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมา ผสมนะครับ กับอาหารนะครับผมเป็นอาหารเห็ดนะครับผมที่ เตรียมไว้นะครับ นี่ครับอันนี้ เยื่ออันนี้เชื้อเขาเริ่มแก่แล้วนะครับผมจะมีกลิ่นหอมเห็ดฟางอ่อนๆนะครับผมนี่คือ ลักษณะการเดินของเยื่อที่ดีนะครับผมท่าน ซึ่งต่อมาเราก็ต้อง ขยายขยี้ออกนะครับผม ต่อมานะครับผมเรามาขยี้นะครับผมเชื้อเห็ดฟางนะครับ นี่แกะให้เป็น เล็กๆนะครับผมขยี้เป็น ให้ละเอียดแบบนี้นะครับ แล้วต่อมาก็ไปผสมกับอาหาร เห็ดนะครับ ส่วนอาหารเสริมนะครับผมจะใช้แป้งข้าวเหนียวและลำนะครับผม นี่ใส่ ตามความเหมาะสมนะครับผมทุกท่านโรยไปแล้วก็ เขย่า โรยไปแล้วก็ผสมคลุกเคล้าเข้าหากันแล้วก็จับเบิ่งนะครับผมทุกท่าน เอาตามความเหมาะสมนะครับกะกะเอานะครับผม ถ้าเราเห็นว่าทั่วๆแล้วก็พอนะครับ ต่อมาลำนะครับผมลำนี่จะใส่หมดเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยก็เข้าคลุกเคล้าทีเดียวนะครับเนี่ย จากนั้นนะครับเราพักเชื้อไว้นะครับผมแล้วไปเตรียมแปลงกันนะครับ มาชมแปลงเห็ดฟางนะครับผมที่ เราเตรียมไว้นะครับ นี่อันนี้ที่ปลูกอันนี้ที่ปลูกไปก่อนหน้านี้ก็มีนะครับ เดี๋ยวพามาดู แปลงที่กำลังจะปลูกดีกว่านะครับผม อันนี้ผมทำโครงไว้นะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับผมแล้วก็ ฟางนะครับผม อันนี้แช่น้ำมาแล้วสองวันนะครับผมแล้วก็ โรยด้วยปุ๋ยคอกผสมกับหน้าดินนะครับแล้วก็จะมี กล้วยสับนะครับผม โรยปูนขาว เรียบร้อยแล้วนะครับผมเมื่อวานนี้ ปลูกบ่ทันนะครับผมก็เลยมาปลูกวันนี้นะครับ เอาเป็นว่ามาโรยเชื้อเลยนะครับผมทุกท่านซึ่ง เชื้อที่เราเตรียมมานะครับโรยนะครับให้ทั่วแปลงเลยนะครับผมทุกท่าน ซึ่งเราค่อยรดน้ำอีกทีนึงนะครับผมเพราะว่าตอนนี้แปลงเริ่มแห้งแล้วนะครับ โรยไปเรื่อยๆเลยนะครับผมจนเต็มแปลงนะครับ หลังจากโรยเชื้อแล้วนะครับผมเรารดน้ำเลยนะครับผม พอเหมาะนะครับ หลังจากโรยเสร็จนะครับผมเราก็ คลุมผ้ายางนะครับผมเดี๋ยวพามาดู แปลงนี้เลยนะครับผมเพื่อเป็นการ ดูถึงขั้นตอน นะครับอันนี้สามวันก่อนหน้านี้นะครับที่ผมทำไว้นะครับผมมาเปิดดูสักหน่อยนะครับ เพราะว่าจะ ตัดใยแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม นี่อันนี้ ความร้อนก็กำลังพอดีนะครับผม นี่นะครับผมเชื่อกำลังเดินพี่น้อง นี่ มาเบิ้งนะครับ เห็นปะครับ นี่ ถ้าเป็น กากมันนะครับผมจะเดินดีกว่านี้นะครับผมทุกท่านซึ่งเราจะมาเปิด ระบายไว้จักสิบนาทีนะครับผมทุกท่าน นี่อันนี้ก็ ค่อยมาตัดใยนะครับผม นี่ตัดใยก็คือเอาน้ำบัวมาราดก็ได้นะครับผมพี่น้อง นี่อันนี้ก็คุมไว้นะครับผมพายางนี่ก็ ซื้อมานะครับผม ม้วนละร้อยกว่าบาทนะครับได้หกสิบเมตรเลยนะครับผม นี่ ทำเป็นสองชั้นนะครับ ประกบกันนะครับผมอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็เอาฟางมากบนะครับผม นี่ก็เป็น เทคนิคสำหรับมือใหม่นะครับผมลองทำดูวัสดุเหลือใช้อย่างเช่นฟางก่อนนะครับผมถ้าเราเก่งแล้วนะครับผมค่อยไปลงทุนกับกากมันนะครับให้เรียนรู้นิสัยของเขาก่อนนะครับ พอเราปลูกประมาณสิบวันนะครับผมมาเปิดดูนะครับ นี่วันนี้ จะพาทุกท่านนั้นมาเปิดดูพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่พี่น้องอู้นะครับผมเกิดดอกแล้วนะครับผมเพิ่นเริ่มเกิดดอก กำลังแบบดอกตุ่มๆนะครับผมไปแกงแซ่บได้พี่น้องซำนี้นะครับเดี๋ยวตอน ช่วงเที่ยงนะครับผมจะมาเก็บเอานะครับ ให้เพิ่นดอกใหญ่กว่านี้จักหน้อยก่อนนะครับผม แล้วมาดูอีกแปลงหนึ่งนะครับผม นี่ ที่อ่าทำรายละเอียดให้เบิ่งนะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผม โอ้เกิดดีขึ้นกันพี่น้องนี่อันนี้ดอกนี่กำลังจะบานแล้วนี่ นี่ครับ วันนี้มีมดมาแทะน้อยนึงนะครับผม นี่ โอ้นะครับผมอันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากลองไปปลูกไว้กินเองนะครับผมแล้วก็ถ้าเราพัฒนาไปแล้วนะครับผมสามารถที่จะไปปลูกเป็นอาชีพเสริมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมและติดตามเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ